สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับรายการ IT ที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกอาทิตย์นะครับกับการอัปเดตข่าวสารในแวดวงของโทรศัพท์มือถือ gadget รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมยังมีโทรศัพท์ อีกรุ่นหนึ่งของ i-mobile นะครับที่ได้รับมาให้มารีวิวนั่นเองครับกับโทรศัพท์รุ่นที่มีจุดเด่นในเรื่องของกล้องฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกับโทรศัพท์มือถือ i-mobile รุ่น iq 1.5 DTV นั่นเองครับนี่เนี่ยหน้าตาของตัว 1.5 DTV ก็คือตัวนี้เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับด้านหน้านี่เขาจะเห็นเลยนะครับว่าเขาเน้นที่เรื่องของแอปพลิเคชันของ iView นะฮะในเรื่องของการถ่ายรูปหรือว่ากล้องฟรุ้งฟริ้งเดี๋ยวเราไปดูรีวิวอันนี้กันครับ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องเจ้าตัว iq 1.5 DTV ตัวนี้ดูกันนะครับกล่องเนี่ยจะมีขนาดกระทัดรัดนิดนึงนะ ออกมาแล้วนะฮะก็โทรศัพท์ก็อยู่ข้างในซองนี้นะฮะแล้วก็ จะมีเป็นสติกเกอร์นะฮะที่เขาให้มาแล้วก็บอกสเปคต่างๆมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูในกล่องนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แฟบข้างในนะครับตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ แยกมาให้นะฮะสามารถที่จะถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้นะครับเดี๋ยวเราต้องใส่แบตเข้าไปเนาะแล้วก็มีเป็น เหมือนเดิมนะครับเป็นกรอบพลาสติกให้ใสๆแบบนี้นะฮะมีสายที่เป็นหูฟังให้นะฮะมีตัวที่ไว้สำหรับ วางเป็นฐานดูทีวีได้นะฮะมีคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสายชาร์จที่อยู่ด้านในแบบนี้นะฮะ ไอโมบายเขาแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดจะชาร์จแบตเตอรี่นะฮะก็ให้ใช้ตัวสายชาร์จที่เป็นของเขาเองเนี่ยแหละครับผม เดี๋ยวคราวนี้เราลองมา ใส่แบตเตอรี่แล้วก็เปิดเครื่องดูกันเนาะ โอเคนะฮะสำหรับตัวนี้นี่ด้านตัวที่จะใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ก็ต้องแกะที่ด้านหลังของตัวเครื่องนั่นเองฮะ นี่อยู่ตรงนี้ครับ ดึงขึ้นมาเลย นะครับตัวฝาหลังนี่นะครับก็เป็น แบบเป็นพลาสติกนะฮะแล้วก็ทำสีให้เป็นสีเหมือนกับตัวเมทัลนะฮะดูแล้วก็ดูสวยงามดีครับเดี๋ยวผมจะใส่แบตเตอรี่ลงไปเนาะ โอเค ใส่ด้านไหนเนี่ยด้านนี้โอเค ฝากนะฮะจากนั้นเราก็จะปิดเครื่องไปแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็ เปิด แกะตัวพลาสติกตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เปิดที่ด้านข้างตรงนี้ เอาละครับระหว่างเปิดเครื่องนะฮะผมจะพูดถึงสเปคของตัว iq 1.5 DTV ตัวนี้นะฮะตัวนี้หน้าจอจะมีขนาด 4.7 นิ้วนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะฮะซึ่งให้มาอยู่ที่ 1,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่ผมใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะกล้องด้านหลังนะครับอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลครับค่า f อยู่ที่ 2.0 นะครับก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้ก็จะมีแฟลชด้านหลังมาให้ด้วยนะครับส่วนกล้องด้านหน้านะครับก็จะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับเสียงนะฮะแล้วก็ปุ่มเปิดปิดล็อกแบบนี้นะฮะ นี่นะครับอันนี้คือเปิดปิดล็อกนะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นหูฟัง ช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัว สายสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองครับ ด้านข้างนะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะโล่งๆแบบนี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลำโพงคู่นะฮะเสียงค่อนข้างที่จะดีมากทีเดียวครับกับลำโพงคู่รุ่นนี้นะฮะ โอเคเราเปิดเครื่องเรียบร้อยนะฮะ สำหรับสเปคนะครับในตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะ ประกอบไปด้วย CPU นะครับที่เป็น Quad Core นะครับเป็นตัว MediaTek MT6582 ครับตัว MediaTek นี่นะครับก็เป็นค่าย CPU อีกค่ายหนึ่งนะครับที่แข่งกับค่ายอย่าง Snapdragon นะครับอย่างตัว MediaTek เนี่ยก็จะเป็นค่าย CPU ที่ผลิตที่ไต้หวันนั่นเองแล้วก็ราคาย่อมเยานะฮะตัวนี้จะมากับความเร็ว CPU อยู่ที่ 1.3 GHz ครับแรมที่ให้มานะครับอยู่ที่1 GB นะครับแล้วก็ ROM เนี่ยอยู่ที่8 GB นั่นเองครับหน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับสามารถที่จะเพิ่มเติมเข้าไปได้ถึง32 GB ครับตรงนี้รองรับ2ซิมนะฮะแต่เป็น2ซิมที่เป็นซิมแบบปกติไม่ใช่เป็นแบบไมโครซิมนั่นเองครับ ลักษณะภายนอกนะครับของตัว IQ ตัวนี้นะฮะก็ สำหรับมือใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยก็ถือว่าพอเหมาะพอสมนะฮะสำหรับการใช้เจ้าตัวรุ่นนี้แล้วก็พื้นผิวสัมผัสของเขาเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่โอเคทีเดียวนะฮะเพราะว่าหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าตัว i-mobile เนี่ยนะครับจะปรับตัววัสดุนะครับที่เป็นพลาสติกแล้วก็เคลือบด้วยตัวโลหะนะครับทำให้เรารู้สึกดีในการที่เราจะจับเขานั่นเองครับ โอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าเจ้าตัวการทำงานของตัว iq 1.5 DTV ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงบ้างไหลเลื่อนกันมากน้อยยังไงฮะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็น CPU MediaTek Quad Core นะครับแล้วก็ผมหาข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมแบบพวก 3D ต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองดูประสิทธิภาพของตัวเครื่องตัวนี้กันก่อนครับเมนูทั่วๆไปนะฮะก็อย่าง Facebook นะครับที่เราเล่นบ่อยๆนะครับ นี่นะครับก็ปกติดีนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ แวบไปแล้วนะผ่านไปแล้วกันนะฮะ โอเคนี่เป็น Facebook ของ Bump Up IT นะฮะก็ มีอะไรก็แอดเข้ามาได้นะครับที่ Bump Up TV ทาง Facebook นั่นเองฮะ ไหลลื่นทีเดียวฮะสำหรับ คุณภาพของ Facebook นะฮะคราวนี้เราไปดูที่เราใช้บ่อยๆอย่าง YouTube นะฮะ YouTube นะฮะบทสวดมนต์มาด้วยเห็นไหมครับ ของ i-mobile เนี่ยส่วนใหญ่จะมีบทสวดมนต์ตามมาตลอดเลยนะฮะ นี่นะฮะลองเข้าไปดูที่ Bump Up TV ครับตอนที่แล้วผมได้รีวิว ของ i-mobile ไปนะฮะนี่ เดี๋ยวเรามาดูเปิดเสียงสักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับภาพคมชัดมากๆทีเดียวนะครับ คุณภาพเสียงนี่มัน ช่างแจ่มจริงๆฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับรายการ
เห็นไหมฮะ
IT ดีที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกอาทิตย์นะครับมาพร้อมกับการอัปเดตข่าวสารในแวดวงของโทรศัพท์มือถือ gadget รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีงาน
ผมพอไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ
Thailand
จะเห็นว่าเสียงเนี่ยชัดเจนสีสันของภาพเนี่ยชัดเจนเพราะว่าตัวจอตัวนี้นะฮะจะเป็นแบบ HD คือ 1280 x 720 ด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้เราให้สีเป็นแบบ IPS นั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูทีเด็ดของตัว iq 1.5 DTV ตัวนี้นะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของกล้องฟรุ้งฟริ้งนั่นเองฮะตัวที่จะต้อง เข้าไปในแอปพลิเคชันนั้นนะครับก็คือตัว iView ครับเดี๋ยวเราลองเข้าดูนะฮะ นี่ฮะ คือเราสามารถที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะฮะแล้วก็รูปมาแต่งได้โดยที่ iView ตัวนี้นะฮะจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะฮะโหมดที่เป็นตัว Camera โหมดที่เป็น Makeup โหมดที่เป็น Effect และก็โหมดที่เป็นติวเตอร์สอนนะครับหรือว่า skill นั่นเองครับผมคราวนี้ผม ก็คงไม่กล้าที่จะถ่ายรูปตัวเองแล้วมาแต่งหน้านะฮะก็มีนางแบบของเราฮะเป็นนางแบบระดับโลกเลยทีเดียวนั่นก็คือน้องกิฟนั่นเองนะฮะน้องกิฟมาเป็นแบบให้เราครับนี่ผมถ่ายรูปน้องกิฟไว้เดี๋ยวดูรูปน้องกิฟนี่นะครับ อันนี้คือความสวยปกติของเธอนะฮะเดี๋ยวเราลองใช้ตัว
โปรแกรม iView เนี่ยแต่งหน้ากันนะฮะเข้าไปที่ Start Makeup ครับ เครื่องนะครับก็จะทำการสแกนหน้าของน้องกิฟเนี่ยนะฮะนะครับ หน้าโอเคหลังจากนั้นก็จะมีเสียงแฟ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 งออกมานะฮะสาวๆหลายๆคนน่าจะชอบอันนี้มากๆเลยครับอ่ะเราไล่มาดูเมนูด้านล่างกันเลยนะฮะเมนูด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมี Makeup นะฮะมี Face มี Eye มี Shape แล้วก็มี Mouth นะฮะก็คือเป็นการแต่งหน้านะฮะอันแรกนี่คือแต่งหน้าเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาหน้าแบบไหนนะฮะ นี่นะฮะเป็นการแบบ charm นะฮะโบนะฮะ นะครับเป็นการแต่งหน้าเปลี่ยนไปถ้าเราอยากดูว่าหน้าก่อนหน้านั้นเป็นยังไงเรากดไปที่ตัว A ค้างครับนี่ อันนี้หน้าก่อนหน้านะครับแล้วก็ปล่อยปุ๊บนี่คือหน้าหลังจากที่แต่งแล้วนะฮะ อันนี้เป็นหน้า original นั่นเองครับผมจะเอาแบบ ดูมีเสน่ห์นะฮะนี่ charm อย่างเงี้ยดูหน้าใสๆนิดนึงนะครับจากนั้นผมก็จะไปแต่ง face สักนิดนึงฮะอ่าฮะ face นี่นะครับก็จะมีเป็น whitening นะฮะความขาวนั่นเองนะฮะ acne คือลบพวกสิวนะฮะสุดท้ายก็คือเป็น blush on อยู่ด้านล่างนี่นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูเอาเป็น white แล้วกันโอเค whitening นะฮะเราปรับความขาวขึ้นมานะฮะ ขาวโบ๊ะนี่นะฮะเราลองดูภาพก่อนหน้าซิก่อนหน้าเป็นไงบ้างอึ๊บนี่เห็นไหมฮะ นี่เป็นขาวขึ้นมาทันทีนะฮะเอาแบบนี้ละกันถ้าเป็น acne นะฮะก็ปรับระดับ ความเรียบของหน้านั่นเองครับเอาประมาณนี้กำลังสวยนะฮะ blush on เติมสักหน่อยดีไหมนะ เอาเป็นสี เดียวกับปากแล้วกันสีชมพู โอเค นี่นะฮะอันนี้หน้าก่อนหน้าอันนี้หน้าหลังแต่งนะฮะ กดเครื่องหมายถูกนะครับลำดับถัดไปนะครับตัว eye มันสุดยอดของการฟุ้งฟิ้งจริงฮะ eye เนี่ยนะฮะก็มีให้เลือกว่าจะทา เขาเรียกว่าอะไร eye shadow นะฮะสีไหนนะฮะ หน้านี้น่าจะต้องเป็นสีออกฟ้าๆหน่อยโอเค อันนี้สีฟ้านะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับดวงตานี่ก็สามารถที่จะปรับได้นะฮะว่าจะเอาตาแบบไหนด้วยนะฮะ bright eye เป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ black eye นะครับ นี่มีแบบขนตาให้เพิ่มให้ด้วยนะฮะ นี่ฮะหน้าก่อนนี่หน้าหลังแต่ง โอเค เอาประมาณนี้นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับมาดูอันนี้ คนนี้ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับนั่นก็คือ shape ของหน้านั่นเองฮะสามารถที่จะตกแต่งหน้าให้เป็นแบบ slim face นะครับนั่นก็คือหน้าเรียว ลองดู นะฮะหน้าเรียว อันนี้หน้าก่อนนี่หน้าหลังฮะเรียวขึ้นเห็นไหมครับลองดูอีกอันนึงก็คือ ทำให้คางมันแหลมยื่นคางขึ้นนะฮะเหมือนทำศัลยกรรมคางนี่นะฮะ โอเคเราดูก่อนนะนี่ยังไม่มีคางยาวเห็นไหมนี่คางยาวขึ้นเห็นไหมฮะ โอเคเอาแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือปาก ริมฝีปากเราสามารถเปลี่ยนสีได้อีกด้วยนะฮะ ลองดูสีส้มสิฮะมันก็อันนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เนาะ นะฮะสามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะฮะก็มีตัว lip color นะฮะปรับสีปาก นี่ดูก่อนหน้าสิอ๋อเห็นไหมฮะ เฉพาะปากเนี่ยสว่างขึ้นมากครับ เอาประมาณนี้พอละนะฮะ อ๋อนี่น้องเขาไม่มีฟันนะฮะถ้ามีฟันก็สามารถที่จะ ปรับให้ฟันขาวได้ด้วยฮะถือว่าเป็นกล้องที่มันฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งจริงดูหน้าก่อนหน้านี้นี่ หลังจากแต่งปิ๊งเลยเห็นไหมฮะ โอ้โหเห็นไหมครับ ดูแล้วเนี่ยนี่ไม่แต่งฟึบแต่งฟึบนี่ไม่แต่งฟึบแต่งฟึบนี่เป็นไงฮะสวยเลยนะครับนี่คือสมบัติเด่นที่สุดของ กล้องของสมาร์ทโฟน iq 1.5 ตัวนี้นั่นเองครับอ่ะผมจะเซฟรูปไว้นะฮะ เดี๋ยวส่งมาให้น้องกิฟเขาดูสักนิดหนึ่งนะฮะว่าหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะทีเดียวฮะนึกว่า อ้ำพัชราภามาเองนะฮะ สวยงามทีเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็นการแต่ง เมคอัพนั่นเองครับนี่นะฮะ เอฟเฟกต์ต่างๆก็หลังจากที่เรา makeup เสร็จแล้วเราสามารถที่จะใส่ตัวเอฟเฟกต์ต่างๆได้ด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Cold แบบ Sunshine แบบ Purple นะฮะเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ตัวนี้ size นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนกับ เอฟเฟกต์ของภาพเอาแบบ Lomo ก็ได้อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับกดถูกก็คือเซฟเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองฮะเราก็สามารถที่จะแชร์รูปต่างๆของเราในFacebook หรือว่า Instagram ต่างๆได้เลยนะฮะสวยมากทีเดียวนะฮะนี่คือแอปพลิเคชันที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นมากๆของตัว iq 1.5 ตัวนี้นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับตัว i-mobile เนี่ยนะครับเขาก็ยังมี เมนูในเรื่องของการดูทีวีนะครับหรือว่า DTV นั่นเองครับก็ หลักๆนะครับปกติเสาเนี่ย ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับด้านขวาแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต่างไปนิดนึงเพราะว่าเสาเขาจะอยู่ด้านบนด้านซ้ายตัวนี้นะฮะเราสามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับว่า มีเสาอยู่ตรงนี้นี่นะฮะดึงออกมาฟึบนี่นะครับ แฟบออกมาได้เลยเห็นไหมครับ เราก็จะสามารถที่จะดูทีวี ดิจิตอลได้ครับผม ซึ่งดิจิตอลทีวีผม ก็เคย test ไปหลายอันนะฮะซึ่งดูแล้วชัดเจนมากทีเดียวนะฮะเราสามารถที่จะใช้เอาไว้ดูตามที่ต่างๆได้ครับ นี่คือคุณสมบัติโดยรวมทั้งหมดของตัว iq 1.5 DTV นะฮะคุณสมบัติเด่นหลักๆก็คือในเรื่องของหน้าจอนะฮะเรื่องของ CPU นะฮะเรื่องของตัว แอปพลิเคชันที่ให้มาของกล้องฟรุ้งฟริ้งก็คือ iView นั่นเองที่น่าสนใจมากๆทีเดียวการใช้งานโดยรวมอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น Facebook เกมอย่าง Cookie Run ผมลองแล้วเนี่ยก็คือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของYouTube ก็เปิดดูได้ตามปกติครับแอปพลิเคชันอื่นๆที่ให้มาก็เป็นแอปพลิเคชันทั่วๆไปนะฮะมีแอปพลิเคชันที่ดีๆติดมาอย่างอันนึงก็คือเป็นบทสวดมนต์ของตัว i-mobile นั่นเองครับโดยรวมชอบนะฮะสำหรับตัว iq 1.5 DTV ตัวนี้นะฮะแต่ว่ามีนิดนึงฮะถ้าเรา อาจจะเวลาใช้ตัว iView เนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการโหลดนิดนึงนะฮะเพราะแรมของเครื่องเนี่ยให้มาเพียงแค่1 GB เท่านั้นเองฮะแต่ก็ไม่ถึงกับช้ามากจนเกินไปนะครับถ้าเทียบกับราคาของตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับราคาของตัวนี้เนี่ยอยู่แค่เพียง 4,990 บาทนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับสมาร์ทโฟนของแบรนด์ i-mobile IQ 1.5 DTV กล้องฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง